สวัสดีครับ มาอยู่เกี่ยวกับการนำไปใช้ของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองนะครับ มาดูกันนะครับว่าเมื่อเราเรียนการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองไปแล้วเนี่ยเราสามารถนำความรู้ที่เรียนไปเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาหรือแก้โจทย์ปัญหาอะไรอย่างไงได้บ้างนะครับโอเคมาดูที่ข้อสองกันก่อนนะครับ บอกว่าจากรูปกำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เอ บี ซี โอเคเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ เอ ดี ตั้งฉากกับ บี ซี เอ ดี ตั้งฉากกับ บี ซี โอเค มีสัญลักษณ์ตั้งฉากกันที่จุด D โอเค มี เอ บี ยาว สิบสาม หน่วย เอ บี ยาว สิบสาม หน่วย มี เอ ซี ยาว ยี่สิบ หน่วย เอ ซี ยาว ยี่สิบ หน่วย และ บี ซี ยาว ยี่สิบเอ็ด บี ซี ยาว ยี่สิบเอ็ด โอเค จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ยากเนาะ มาดูตัวคำถามก่อนครับ คำถามเขาต้องการให้เราหาอะไรเอ่ย คำถามเขาต้องการให้เราหาพื้นที่ถูกไหม พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เพราะนั้นเมื่อโจทย์ถามหาพื้นที่เนี่ย สิ่งแรกเลยนักเรียนต้องนึกได้เลยคือ พื้นที่สามเหลี่ยมคืออะไรครับ จะหายังไง ถ้าหาพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ต้องหาจากสูตร เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ถูกไหมครับ คูณฐานคูณสูง ทีนี้ครับ ถ้าเราจะหาเนี่ย ฐานของเราคืออะไรครับ เมื่อรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ฐานของเราก็คือ บี ซี ใช่ไหม ก็คือยาว ยี่สิบเอ็ด โอเค ฐานเรียบร้อย หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคือ ยี่สิบเอ็ด แต่ครับ แต่ความสูงเราทราบไหม ความสูงคือ เอ ดี ถูกไหม ความสูงนั่นคือ เอ ดี เราไม่รู้ถูกไหมครับ เพราะนั้นเราก่อนที่จะหาพื้นที่ได้ เราจะต้องหาความสูงให้ได้ก่อน โอเคครับ ซึ่งความสูงในที่นี้คือ เอ ดี นะครับ เพราะนั้นคุณครูขอกำหนดสัญลักษณ์ใหม่ว่าเส้นตรงเนี้ย เส้นสีชมพูด้วยกัน เส้นตรงนี้ครับ คือความสูงครูให้เป็น h แล้วกัน โอเคนะ ให้เป็นความสูงเป็น h แล้วเราจะหาได้อย่างไรล่ะ เราจะหาได้อย่างไรนะครับ ให้เรามองแบบนี้ครับ นักเรียนจะเห็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปครับ คือรูปทางด้านซ้ายมือสีเหลือง อันนี้กับรูปที่อยู่ทางขวามือ สีฟ้าแล้วกัน รูปที่อยู่ทางขวามือ นักเรียนจะเห็นครับว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะอะไรครับ เพราะรูปสามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่า เอ ดี ตั้งฉากกับ บี ซี ใช่ไหม ตั้งฉาก แสดงว่านี้ฉาก ฝั่งนี้ก็ต้องฉากด้วยเหมือนกัน เพราะว่ารวมกันต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เห็นนะตั้งฉากแบบนี้ แล้วช่วยอะไรล่ะครับ แล้วช่วยอะไร เมื่อเราเห็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากให้นึกถึงใครเลยครับ ให้นึกถึงใคร ให้นึกถึง พีทาโกรัสถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนครับสร้างสมการพีทาโกรัส จากความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมสองสีเนี่ยครับ แยกออกมาเป็นสองอัน เห็นนะ อย่างแรกครับเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรก่อน สามเหลี่ยมสีเหลืองคือสามเหลี่ยม เอ บี ดี อันนี้คือสามเหลี่ยมสีเหลือง เห็นไหมครับ สร้างพีทาโกรัสเลยครับพีทาโกรัสบอกว่าด้าน ตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะเท่ากับด้านประกอบจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉาก เห็นนะอ่ะพูดแล้วก็ลิ้นพันนะครับนักเรียนน่าจะ ได้อยู่เนาะก็เป็นสิบสาม กำลังสองด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะเท่ากับ เอาด้านประกอบมุมฉากนะครับมายกกำลังสองก่อนแล้วค่อยบวกกัน พูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า เอาด้านประกอบมุมฉากนะครับยกกำลังสองแล้วเอาบวกกัน โอเคก็จะเป็น h กำลังสอง บวก อันนี้จะเป็นอะไรครับ บี ดี ใช่ไหมบวก บี ดี บวก บี ดี บี ดี ครูขี้เกียจเขียนสองตัวครูขอกำหนดเป็น x เลยแล้วกัน โอเคก็เป็นบวก x กำลังสอง นะครับนักเรียนจะไม่กำหนดตัวแปรใหม่ก็ได้นะครับนักเรียนจะเขียนเป็น บี ดี กำลังสอง ก็ได้โอเคไหมแต่ครูขอเขียนเป็นอักษรตัวเดียวดีกว่านะครับเพื่อง่ายในการคำนวณ ง่ายในการเขียนสะดวกในการคิด อ่ะ รูปสีเหลืองได้แล้วมาคิดรูปสีฟ้าครับรูปสีฟ้าโอเครูปสีฟ้าคือรูปสามเหลี่ยม อะไรเอ่ยรูปสามเหลี่ยม เอ ซี ดี โอเค ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับ เอาด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วมาบวกกัน ก็คือเป็น h กำลังสอง บวก ทีนี้ครับบวกบวกยี่สิบเอ็ดใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะยี่สิบเอ็ดคือจาก B ถึง C นะครับแต่เราต้องการแค่ D ถึง C แค่ตรงนี้ ซึ่งเรากำหนดไปแล้วครับว่าตรงเนี้ยสีเหลืองตรงเนี้ยกินไปแล้ว x จากทั้งหมดยี่สิบเอ็ด บี ดี เนี่ยกินไปแล้ว x จากทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแสดงว่าที่เหลืออยู่เนี่ยครับ ที่เป็น ดี ซี เนี่ยที่เหลืออยู่คือเท่าไหร่ จะเหลืออยู่แค่ยี่สิบเอ็ดลบ x นะครับเพราะนั้นก็บวกกับยี่สิบเอ็ดลบ x ทั้งหมดกำลังสอง โอเคเนาะด้านประกอบอันแรกคือ h ด้านประกอบอันที่สองคือ ยี่สิบเอ็ดลบ x เห็นไหมครับเรามีสองสมการแบบนี้ <coughs> เรามีสองสมการแบบนี้ทำอย่างไรดีทำอย่างไรดี ทำอย่างไรดี สิ่งที่เราต้องการหาคือ h ถูกไหมครับสิ่งที่ต้องการหาคือ h แต่ตอนนี้เรามีสองสมการมีสองตัวแปรหลักในการแก้สมการที่มีสองตัวแปรครับหลักการมีอยู่แค่ว่า ทำให้มันเหลือแค่ตัวแปรเดียวก่อน นะครับกำจัดทิ้งกำจัดทิ้ง เพราะฉะนั้นนักเรียนมองครับว่าเราควรกำจัดอะไรทิ้งดีระหว่าง h กับ x บางคนบอกครูครับกำจัด x ทิ้งไปเลยให้เหลือแค่ h เพียงอย่างเดียวเพราะ h เราต้องการหา ถูกไหมครับ แต่ครับนักเรียนเห็นไหมครับว่าเราจะกำจัดกำจัด x อันนี้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ก้อนเนี่ยครับ x มันแฝงอยู่ด้านในเห็นไหม คือมันแฝงมาเป็น ยี่สิบเอ็ดลบ x ก่อนแล้วทั้งหมดก็ยกกำลังสองเราจะเห็นว่าไอ้ x กำลัง x เนี่ยมัน x เนี่ยมันแกะยากไหมครับเพราะฉะนั้นครับ ข้อนี้จัดกำจัด h ไปก่อนดีกว่า หลักในการกำจัดครับนักเรียนดูสองฝั่งนี้ หลักในการกำจัดมีสองแบบเนาะหลายแบบนะ ดูฝั่งนี้ครับกับฝั่งนี้สองฝั่งนี้ หนูจะเห็นครับว่า h เนี่ยครับยืนโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ เห็นไหมครับ จัดรูปทั้งสองสมการนะครับให้อยู่ในรูป h เท่ากับ h เท่ากับแบบนี้ h กำลังสองเท่ากับแบบนี้เพราะนั้น ขอจัดรูปเลยนะ อันนี้ครับเราต้องการที่เหลือแค่ h กำลังสองอย่างเดียว x กำลังสองนะครับย้ายไปกำลังสองย้ายไป สิบสามกำลังสองลบ x กำลังสอง เท่ากับ h กำลังสอง ขอเขียนให้สวยสลับฝั่งนิดนึง h กำลังสองเท่ากับ สามกำลังสองลบ x กำลังสอง ครับฝั่งนี้จัดบ้างฝั่งนี้จัดบ้าง ก็ย้าย วงเล็บเนี่ยครับยี่สิบเอ็ดลบ x ทั้งหมดกำลังสองย้ายไป แล้วเป็นลบ ยี่สิบเอ็ดลบ x ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ h กำลังสอง ดังนั้น h กำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบกำลังสองลบ ยี่สิบเอ็ดลบ x ทั้งหมดกำลังสอง นักเรียนจะเห็นครับว่าสองฝั่งนะครับ อันนี้คือ h กำลังสองเท่ากับก้อนนี้ อันนี้ก็บอกว่า h กำลังสองก็เท่ากับก้อนนี้ ทั้งสองอัน ไม่ว่าจะเป็นสิบสามกำลังสองลบ x กำลังสองหรือยี่สิบกำลังสองลบด้วยก้อนนี้กำลังสอง ทั้งคู่เนี้ยครับที่แรงไอ้ที่เรืองแสงเนี่ยแต่มันก็ต่างกับเท่ากับ x นั่นเลย เท่ากับ h กำลังสองเท่านั้นเลยนะครับ เท่ากับ h กำลังสองนั่นเลยเพราะนั้น เราสามารถจับสองฝั่งนะครับมาเท่ากันได้เลยเพราะมันคือเท่ากับ h กำลังสองนั่นเอง เห็นไหมครับจับมาเท่ากันได้เลยก็คือสิบสามกำลังสองลบ x กำลังสองจะเท่ากับ ยี่สิบกำลังสอง ลบ ยี่สิบเอ็ดลบ x กำลังสอง เห็นไหมครับเพราะฝั่งนี้ซ้ายมือมันคือเท่ากับ h กำลังสอง ฝั่งนี้ขวามือมันก็เท่ากับ h กำลังสอง อันนี้ h กำลังสองมันก็เลยเท่ากับ h กำลังสอง ถูกไหมค่ามันก็เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นแบบนี้แล้วหวานเลยครับนักเรียนก็ทำไมครับ ทำไม หา x ได้เลยแก้สมการหาค่า x ออกมาทีนี้เวลาเราแก้สมการหาค่า x เนี่ยครับ นักเรียนก็จัดก่อนจัดก่อนเอาตัวเลขไว้ฝั่งหนึ่งตัวแปรไว้ฝั่งหนึ่งเพราะนั้นคุณครูขอย้ายวงเล็บเนี้ย ไปไว้ทางซ้ายมือ ย้ายสิบสามกำลังสองมาไว้ทางขวามือ เห็นไหมครับ ย้ายข้างเลยนะ เป็นยี่สิบเอ็ด ลบ x กำลังสองลบ x ทั้งหมดกำลังสอง ลบกับ x กำลังสอง ถูกไหมเพราะก้อนเนี้ยครับอยู่ฝั่งขวานั่นเป็นลบย้ายมาก็กลายเป็นบวก ครูขอเขียนไว้ด้านหน้า เท่ากับ ยี่สิบกำลังสองเหมือนเดิม สิบสามกำลังสองเป็นบวกใช่ไหมย้ายมาเป็นลบ ลบสิบสามกำลังสอง บางคนมองแล้วบอกครูครับมันเข้ากับผลต่างกำลังสองไหม เนี่ยครับมันคือหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง ถูกไหมฝั่งนี้ก็ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเหมือนกัน ครูครับฝั่งขวาเนี่ยผมไม่ใช้ผลต่างกำลังสองได้ไหมผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายผมขอคิดเลขธรรมดาได้ไหมคำตอบคือ ได้ครับ แล้วเราจะคิดเลขธรรมดาก็ได้ ยี่สิบกำลังสองเท่าไหร่สิบสามกำลังสองเท่าไหร่แล้วจากนั้นมาลบกันก็ได้ครับก็ได้คิดแบบไหนก็ได้หรือจะใช้ผลต่างกำลังสองก็ได้ จริงๆแล้วตรงนี้ครับนักเรียนสามารถมองในอีกมิติหนึ่งก็ได้ว่ามันคือ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง จะมองว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ยังได้ นะครับแล้วก็กระจายออกมา คือหลังจากนี้ครับในการแก้สมการมันสามารถทำได้หลากหลายวิธี สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับ ถ้านักเรียนทำแบบที่แตกต่างจากคุณครูนะครับนักเรียนสามารถคอมเมนต์หรือมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ โอเคไหมครับนะทีนี้คุณครูขอใช้ วิธีการที่ใช้ผลต่างกำลังสองแล้วกันนะครับเพราะนั้นมาทบทวนผลต่างกำลังสองกันก่อนครับ ผลต่างกำลังสองครับมีสูตรว่าหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสอง จะเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง เห็นนะอันนี้คือผลต่างกำลังสองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณครูขอใช้สูตรผลต่างกำลังสองกับซ้ายมือก่อนเลย นะครับ หน้าของเราเนี่ยคืออะไรหน้าของเราคือสอง ยี่สิบเอ็ดลบ x หลังของเราคือ x ธรรมดาถูกไหม ก็จัดการเลยครับ จัดการเลย ก็จะกลายเป็น หน้า ลบหลัง คูณกับ หน้า บวกหลัง เห็นนะครับ เห็นนะอันนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบลบสิบสามหน้าลบหลังคูณกับ หน้าบวกหลัง แบบนี้เห็นนะครับแล้วจากนั้นครับคิดทีละวงเล็บครับคิดทีละวงเล็บได้เลย เปิดวงเล็บไปเลย ยี่สิบเอ็ดลบ x ลบ x ยี่สิบเอ็ดลบ x บวก x เท่ากับ ยี่สิบลบสิบสามได้เจ็ด คูณกับ เท่าไหร่ครับ สามสิบสาม เห็นนะครับแล้วตัวนี้ ลบ x กับลบ x ได้ลบ สอง x ยี่สิบเอ็ดลบ สอง x อันนี้ลบ x บวก x หายไปเหลือแค่ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ทีนี้ครับคุณครูมองเห็นแล้วว่าอันนี้มียี่สิบเอ็ดถ้าฝั่งนี้มียี่สิบเอ็ดสามารถหารด้วยยี่สิบเอ็ดตลอดได้ถูกไหมเพื่อกำจัดยี่สิบเอ็ดทิ้งครูจะเห็นแล้วว่า เนี่ยครับสามสิบสามเนี่ยมันคือ สามสิบสามนะครับ สามสิบสามมันคือสามคูณกับสิบเอ็ด นะครับเพราะนั้นครูเอาสาม มาคูณกับเจ็ดก็เป็นยี่สิบเอ็ดเลย เอาสามคูณกับเจ็ด แล้วคูณกับสิบเอ็ด แบบนี้นะครับ เห็นนะ โอเค แล้วเราก็จะเห็นครับว่าเนี่ย มาตรงนี้ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเราก็จะสามารถหารยี่สิบเอ็ดได้ตลอดทั้งสมการ หารยี่สิบเอ็ดออก <coughs> หารยี่สิบเอ็ดออกเลยครับทั้งสมการก็จะเหลือแค่ยี่สิบเอ็ด หารยี่สิบเอ็ดออกนะครับ พอนี้ก็ตัดทิ้งอันนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยก็จะเหลือยี่สิบเอ็ดลบ x เอ้ยลบ สอง x เท่ากับ สิบเอ็ดแก้สมการเลยครับย้าย สอง x ไปฝั่งนี้ ยี่สิบเอ็ดลบสิบเอ็ด เหลือสิบ เท่ากับ สอง x เพราะฉะนั้น ย้ายสองไปหารครับ สิบหาร สอง x เพราะฉะนั้น x เท่ากับ ห้า ตรงนี้เป็นการแก้สมการธรรมดานะครับนักเรียนได้เนาะ x เท่ากับห้าเมื่อได้ x เท่ากับห้าแล้วไงต่อครับเมื่อได้ x เท่ากับห้า โจทย์ข้อนี้ครับก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งลืมนะครับว่าเราต้องการหาอะไรเอ่ย หา h ถูกไหมต้องการหาค่า h ใช่ไหมครับหรือความสูงต้องการหาค่า h หรือความสูงเพื่อเอามาแทน นะครับเพื่อที่จะหาพื้นที่ได้ โอเคนะเพราะฉะนั้น เราจะหาค่า h ได้ไงครับ ก็ดูครับดูสมการด้านบน เห็นไหมเรามีครับว่า h กำลังสองเท่ากับสิบสามกำลังสองลบ x กำลังสอง มี h กำลังสองเท่ากับยี่สิบกำลังสองลบ ยี่สิบเอ็ดลบ x ทั้งหมดกำลังสองมีอยู่สองอันนะครับมีสองสมการสมการที่หนึ่ง กับสมการที่สอง เห็นไหมครับ เราเลือกที่จะแทน x เท่ากับ เราเลือกที่จะแทน x เท่ากับห้านะครับที่ไหนดี จะแทน x เท่ากับห้าที่ตัวนี้ หรือจะแทน x เท่ากับห้าที่ตัวนี้ดี นะครับถ้าเป็นครูนะครับครูก็จะแทนด้วยอันแรกถูกไหมเพราะว่ามันดูน้อยดีนะครับมันดูน้อยดีเพราะฉะนั้น คุณครูขอแทนค่าเลยนะครับก็คือแทน ค่า x เท่ากับห้า ลงใน h กำลังสองเท่ากับ สิบสามกำลังสองลบ x กำลังสองถูกไหมแทนตัวนี้ครับในสมการนี้เลย นะครับ เมื่อกี้มองไม่เห็น นะครับก็คือแทน x เท่ากับห้าในสมการนี้ เห็นนะครับยกสมการนั้นมาเลย ครับ แทน x เป็นห้าใช่ไหมแทน x เป็นห้านะครับ แทน x เป็นห้าเพราะฉะนั้น h กำลังสองเท่ากับสิบสามกำลังสองลบห้ากำลังสอง ตรงนี้นักเรียนจะนักเรียนจะใช้ผลต่างกำลังสองหรือใช้คิดเลขธรรมดาก็ได้นะครับคิดเลขธรรมดาก็ได้อ่ะเดี๋ยวครูลองคิดเลขธรรมดาบ้าง สิบสามกำลังสองคือได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ห้ากำลังสองคือได้ยี่สิบห้าลบกันเหลือ เท่าไหร่ครับ เก้าลบห้า เหลือสี่ หกลบสองเหลือสี่ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ h กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ h เดียวคือเท่าไหร่ครับ h เดียวคือ บวกลบสิบสองครับได้ทั้งจำนวนเต็มบวกทั้งจำนวนเต็มลบใช่ครับ มัน มันได้ทั้งบวกได้ทั้งลบสิบสองครับเพราะจำนวนเต็มอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ ร้อยสิบสี่มีสองตัวแต่อย่าลืมครับว่าตอนนี้ h ของเราคือความสูงความสูงติดลบได้ไหม ความสูงติดลบไม่ได้นะครับเพราะนั้นตอบแค่อันเดียวคือ สิบสอง เมื่อได้ h เป็นสิบสองแล้วครับสบายใจแล้วสบายใจแล้ว h คือความสูงใช่ไหมครับโอ้ยาวมาก h คือความสูงใช่ไหมครับ พอได้ h เป็นความสูงปุ๊บหนูก็มาแทนตรงนี้เลย h เท่ากับคูณ สิบสองนี่ได้เลย โอเคเพราะฉะนั้นครูเขียนด้านล่างนะครับเพื่อให้สวยงามนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้แล้วครับ พื้นที่ สามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง ย้อนกลับไปทบทวนที่รูปหนึ่งส่วนสองฐานคือเท่าไหร่ ฐานคือ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับยี่สิบเอ็ดเนาะสูงของเราเพิ่งหามาตะกี้คือสิบสองใช่ไหมครับก็คือหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบเอ็ดคูณสิบสอง โอเคก็หนึ่งส่วนสองคูณ ยี่สิบเอ็ด คูณสิบสอง เอาสองตัดสิบสองครับสอง หก สิบสอง นะครับคูณเลขเลย คูณเลขเลยครับ ยี่สิบเอ็ดคูณหกครับหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบหก พื้นที่หน่วยเป็นตา รางตารางอะไรเอ่ยขออนุญาตดูหน่วย หน่วยเป็นหน่วยนะครับเพราะนั้นก็เป็นตารางหน่วย หนึ่งร้อยยี่สิบหกตาราง หน่วย เสร็จแล้วแค่นี้เอง โอเคนะครับอันนี้คือลักษณะในการกระบวนการคำนวณหรือกระบวนการทำนะครับเราจะต้องนำความรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองเนี่ยมาช่วยในการคำนวณด้วยนะครับโอเคนะน่าจะเห็นภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ